วันนี้นะคะ ตามปลาเข้าครัวค่ะป๊าป๊าทำอะไรเยอะแยะเลย
หมูกระทะ
หน้าตาเหมือนหมูกระทะ <laughs> ใช่ทำหมูกระทะอุ้ยวันนี้มีอันนี้ด้วยคอนโดใช่ไหม
อืม
ก็คือว่าวันนี้เราจะมีปาร์ตี้ค่ะ ก็คือเป็นแบบว่ามากินข้าวกันกับกลุ่มเพื่อนๆ น้องพรีมได้เป็นเพื่อนแก๊งอนุบาลเขาอะนิตาอางปูจ่าปาร์ตี้ครับเมมิวันนี้มากันครบเลยนะ ก็คือเนื่องในว่าไม่ได้เจอกันมาพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ปูจ๋ากลับมาจากอเมริกาพอดี ก็เลยแบบกลับมาทำธุระช่วงแบบว่าซัมเมอร์อะไรอย่างนี้ โรงเรียนหยุด แล้วก็เลยแบบมากินข้าวกัน แล้วแม่กับป๊าก็คือว่าทำคุกกี้กันฉ่ำไม่มีเวลาที่จะแบบทำกับข้าวอะไรก็เลยเตรียมหมูกระทะเพราะง่ายสุดใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานนี้เราไปแมคโครกันก็ไปซื้อเนี่ยพวกเนื้อหมูเนื้อเนื้ออยู่นี้เนื้ออยู่นี้ เนื้อนะคะ แล้วก็หมูแล้วก็อันนี้ไปเจอไส้กรอกแดงที่มันเป็นแบบเขาหั่นเป็นแบบฟรายให้เอาไปทอดกรอบอะ่ะเลยจะมาทอดให้เด็กๆกินใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นไส้กรอกพันเบคอนนะคะหรือเบคอนเหมือนพันไส้กรอกนี่แหละเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมตรงนี้นี่ที่บอกว่าทำคุกกี้นะคะ เดี๋ยวขอโฆษณา tie-in นิดนึงได้ไหมคะป๊าป๊า
ทาอินอีกแล้วเหรอ
tie-in นี่เห็นไหมคุกกี้เราอยู่ในกล่องเตรียมส่งลูกค้าสวยงามเยอะแยะเลยเนี่ยแล้วก็ยังมีทำไม่เสร็จอีกเพียบเลยเดี๋ยวจากนี้ก็ต้องทำวันนี้พักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าจะมีปาร์ตี้ก็จะมีคุกกี้นะคะ อันนี้เป็นแมคคาเดเมียกรอบอร่อยมากๆนะ ถั่วเยอะมากที่เห็นนี่คือแมคคาเดเมียทั้งชิ้นนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยไข่ขาวกับ แป้งนิดเดียวเองส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น อัลมอนด์เหมือนกันแต่เป็นอัลมอนด์ slice ก็ใครสายถั่วชอบถั่วก็กินได้เพลินๆนะคะ โอเค สั่งกันมาได้ที่เพจเด็กจิ๋วคาเฟ่นะคะ tie-in เสร็จแล้วค่ะป๊าป๊า
<laughs>
<laughs> แล้วป๊าป๊าทำอะไรอีกเนี่ย ก็คือตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการเอาออกมาใส่คอนโดใช่ไหม คอนโดก็คือหมายถึงไอ้เจ้าถาดเล็กๆเนี่ย ก็คือเวลาซื้อมาเขาจะ freeze มา แล้วเราก็ defrost ด้วยการเอาออกมาไว้นอกตู้เย็นเนี่ยแหละใช่ไหม แล้วก็เนี่ยจะทำเป็นชุดๆ
ใช่
ตอนแรกปกติจะทำใส่ถาดอย่างนี้ใหญ่ๆนี่
เราทำกินเหลือแล้วมันเก็บยากมัน
เหลือแล้วเก็บยากก็เลยทำมันอย่างนี้ เผื่อว่าได้กินเป็นจานๆไปใช่ไหม
อืม
แต่มันจานเรามันมีแค่นี้มันจะเพียงพอเหรอ ค่อยๆเสิร์ฟไป อันนี้มันฮะ
ไม่ไม่พอ ไม่พอเพราะ
ไม่รู้อะมันมากเลยอะ หมูสามชั้นใช่ป่ะ
อืม
มันมาก แต่ว่าเวลาทอดไอ้ย่างให้มันเกรียมๆหนังแบบไอ้มันๆเนี่ยหดจึ๊บแล้วก็กรอบมันก็อร่อยดีใช่ไหม
ใช่
จ้องโอเคค่ะ
นี่น่าจะเก็บไว้คราวหน้า
เก็บไว้ก่อน เพราะว่ามันจะเยอะไปเด็กๆสาวๆก็ไม่น่าจะกินเยอะเท่าไหร่ แต่มีวันนี้มีพ่อๆแม่ๆมาด้วยใช่ไหม
อืม อืมหมูสามชั้น
นี่ที่เหลือก็ใส่ซิปล็อกเก็บแค่แช่เข้าตู้เย็นไว้ เมื่อวานก็ไปซื้อที่แมคโครตอนประมาณ3 ทุ่ม <laughs> ทำคุกกี้เสร็จแล้วก็รีบวิ่งออกไปซื้อ
แต่เราเลือกเป็นพวกพรีเมียมหน่อยนะเราไม่เลือกเป็นแบบพวกเนื้อกระทะหมูกระทะอย่างเงี้ยเราเลือกเป็นแบบนี้เห็นป่ะเป็นสไลด์เป็นชาบู
อ๋อมันจะใช่ แมคโครอ่ะ เขาจะมีแบบเป็นแพ็คว่าแบบชุดสำหรับหมูกระทะ แต่ว่าอันนั้นน่ะหมูมันจะแหลกๆแล้วมันจะแบบ มันจะยังไงอ่ะไม่ชอบอ่ะใช่ไหม
อันนี้พรีเมียมหน่อย
เออเราก็จะเลือกแบบเนื้อพรีเมียมอย่างอันเนี้ยมันก็เป็น Arrow นะแต่เป็น Arrow แบบพรีเมียมใช่ไหม
อืม
Aussie beef ก็คือเป็นเนื้อออสเตรเลียเลย
โลนึงก็เกือบ600นะ
เมื่อวานก็ซื้อไปฉ่ำแบบ3,000 <laughs> ปกติอ่ะไปแมคโครทีไรนะมันไม่เคยจะถูกเลยเนาะซื้อแพงทุกทีเลยใช่ไหมเพราะมันซื้อเนื้อซื้ออะไรเยอะไงมันก็เลยแบบ
อืม
เอออันนั้นดูไม่ค่อยมันนะแต่มันเป็นเอามันดูคนละด้านกัน
ไหนมัน เพราะวันนี้จะทอดไอ้เฟรนช์ฟรายนี่ใช่ไหม
เนี่ยเฟรนช์ฟรายไหนอ่ะ
ไส้กรอกอ่ะ
ไส้ไส้กรอก
แล้วก็จะมีเนี่ย
เต้าหู้โมคิหยิบมาเลยเต้าหู้โมคิก็คือเต้าหู้อึ่งที่แบบทอดแล้วมันจะพองใช่ป่ะแล้วเมื่อวานไปแมคโครก็เจอนะมันก็มีขายแต่เนี่ยแม่สั่งออนไลน์มาไงแต่แล้วแม่ไม่รู้ว่าต้องซื้อที่ไหนปรากฏว่าไปเจอที่แมคโครเยอะเลยเนาะถุงใหญ่กว่านี้อันนี้มันถุงเล็กนะ
อืม
ถุงเล็กมันจะมีแบบอันใหญ่อย่างนี้มีซื้อมา2อันเขาบอกว่าทอดแล้วมันจะพองเลยเดี๋ยวจะลองดูน่าจะต้องหั่นนะนี่มันชิ้นใหญ่มากถ้าเกิดพองแล้วมันชิ้นเท่านี้มันน่าจะพองล้นล้นเลยอ่ะ
ต้องหั่นไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
พองอันนี้พองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันมีน้องแนะนำมา
ไม่แน่ใจอ่ะ หรือว่าไม่เหมือนคือเราไปดูของร้านอ๋อเราดูนี่เราดูในรีวิวสักคลิปหนึ่งมันขึ้นมาในฟีดเราอ่ะ
เราก็ไม่รู้นะ พองเหรอ
มันพองแต่ว่าที่ของร้านไก่เชฟเฮาส์อาจจะไม่ใช่แบบนี้หรือเปล่าเพราะเขาบอกอันนั้นเขาสั่งจากร้านเพื่อนใช่ไหม
อืม
อันนี้เนื้ออะไรคะ
อันนี้เป็นอันนี้เลย
เนื้อพรีเมียมของ Arrow Aussie
ท้องวัวท้องวัว จะมันหน่อย
เนื้อส่วนท้อง เอามือ เหรอ เหมือนว่ามันมีชั้นกลางพับอยู่อะป๊าป๊าต้องเอาชั้น
นี่ไงสองชั้น
พับไปเลยเหรอ
อืม
แล้วเดี๋ยวเวลาคีบอันนี้ ตามยถากรรม
แยกไม่ออกยังฟีดเป็นยังแข็งอยู่หน่อยนะ
มันยังแข็งอยู่เลยใช่ไหม
อืม
อ่ะโอเค
สวยสวยงามนะเนื้อดี
อ่ะก็โอเคเนื้อดี ว้าน่ากินอันนี้อยากกินอันนี้ มีไข่ให้ด้วยเหรอ
อืมเห็นจิ๋วชอบใส่ไข่ไปในน้ำอ่ะ
ใช่แต่วันนี้มันปิ้งย่างนะ
พี่สาเตรียมหม้อยังอ่ะ
ยังไม่ได้มองดูเลยแต่เห็นเขาเตรียมโต๊ะข้างนอกแล้วนะแต่เรายังไม่ได้สังเกตว่ามีหม้อไหมอ่ะ แต่ตอนนี้มันเพิ่ง2 โมงเดี๋ยวเราจะกินเป็นมื้อเย็นนะ แต่ก็เตรียมไว้ก่อน อันนี้หมูเหรอคะเอ้ยไม่ใช่เนื้อ
ก็เนื้อท้องวัวเหมือนกัน
ฮะอันนี้ส่วนเดียวกันเหรอ
ส่วน
ทำไมหน้าตาไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ก็นี้ติดมันเยอะหน่อยอ่ะ
ดูนี่ ถุงเดียวกันด้วยเนาะ
อืม
หน้าตาเดี๋ยวเอามาวางเทียบกันไม่เหมือนกันเลยดูดิ อันนั้นน่ะอยู่ด้านล่างอันนี้อยู่ด้านบนใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟทีละปิ่นโตกันแล้วก็ที่เหลือก็แช่เย็นไว้ก่อนไม่ได้ไม่เสียหาย
อ๋อ อันนี้เป็นเนื้อส่วนอ๋ออันนี้จะเป็นร้านประจำเอ้ยยี่ห้อประจำที่ซื้อใช่ไหม
นี่ริบอาย อืมแต่ยี่ห้อนี้เคยกินประจำก็ดี นะ
Grain Fed Beef เป็น วัวที่เลี้ยงด้วยธัญพืช
อันนี้สันคอ
สันคอโอ้อันนี้ดูน่ากินนะ นะสไลด์มากลมๆดูน่ากินโอ้ชิ้นใหญ่ด้วย
อืม นะดูพรีเมียมไหม
เออน่ากินนะ โอเค อันนี้เขาเอากระดาษรองๆมันไม่ติดกันดีนะ ได้มาหยิบออกมาเป็นแผงๆไม่งั้นมันติดไปหมดอะฮะ
อืม
ไม่ได้กระดาษก็พลาสติกพูดผิด ปาชอบกินเนื้อส่วนไหนที่สุด อัน
เนี่ยสันคอ
นี้ใช่ไหมสันคอ นี่นะสันคอนะคะ แต่ถ้าเป็นหมูอ่ะสันคอหมูจะอร่อยสุดนะ
อืม อืม
หมายถึงว่าเวลามาทำปิ้งย่างหรือชาบูอ่ะแม่ชอบกินสันคอหมูมากกว่า
โอ้อันนี้ก็สวยเนื้อริบอายเห็นไหม
ทำไมเนื้อริบอายมันสีเข้มกว่าเนื้ออื่นอ่ะ มันดำๆอ่ะป๊าป๊า
เหรอ
เออทำไมมันไม่แดงๆอ่ะ
ไม่รู้
มันไม่สดเหรอ
เฮ้ยไม่เกี่ยว
มันฟรีซมาฮะ
ไม่เกี่ยว
ก็ทำไมสีมันไม่เหมือนอ่ะดูดิ อันนี้คือชีสนะคะเด็กๆชอบกินมากเลย อ่ะเตรียมพร้อมแล้วมีหมูสามชั้น เนื้อสันคอเนื้อริบอาย ไส้กรอกพันเบคอนอันนี้เป็นหมูสไลด์หมูสไลด์เป็นหมูอะไรป๊าป๊าสันคอเหรอ
สันคอ
แล้วก็อันนั้นเหมือนกันอีกชุดหนึ่งแล้วก็มีไส้กรอกอันนั้นเดี๋ยวไปทอด
ผัก
ผักก็คือเตรียมเอาไว้ซื้อมาจาก
ผักแบบนี้เลยไหม
บองมาเช่ใช่ไหม ฮะ
เสิร์ฟแบบนี้เลยนะ
เสิร์ฟแบบนี้เลย <laughs> คือน้ำจิ้มไหนหันซองมาให้ดูหน่อยน้ำจิ้มแอโร่เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะซึ่งเรากินมาหลายรอบแล้วอันเนี้ยอร่อยสุดใช่ไหม
อืม
ยี่ห้อนี้อร่อยมากใครมาก็ติดใจเราก็แนะนำคนนั้นคนนี้ไปซื้อ
อร่อยสุดเหรอเรากินอยู่ยี่ห้อเดียวนะ
ฮะเหมือนเคยซื้ออันอื่นมาด้วยนะตอนแรกๆอ่ะแล้วกินอันนี้อร่อยใช่
จริงเหรอ
แล้วก็จริงๆเขาจะมีน้ำจิ้มลูกชิ้นด้วยนะของแอโร่ก็อร่อยใช่
มีเยอะ
มีหลายสิ่งมากอ่ะนี่เขาเปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่ดูหนาแบบถุงดูหนาดีกว่าเดิม แล้วก็เดี๋ยวให้ตักใส่ถ้วยเล็กกันเนาะนี่เป็นเส้นค่ะอันนี้ห่อหนึ่งมี10เขาเรียกว่าอะไรมี10ปั้นอ่ะ <laughs> มันจะเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวแม่หยิบให้ดู เอามองไม่เห็นนี่ไงเนี่ยมันจะเป็นแพ็คชิ้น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 มันก็คือเป็นแบบเส้นเกาหลีนั่นแหละเส้นมาม่าเกาหลีอะนะคะแล้วก็มาลวกกิน อร่อยน้องพิมพ์ชอบมาก เสิร์ฟ เต้าหู้โมคิโทฟูโมคิ
อ๋อเทมามันเป็นนี่เลยอ่ะไม่หั่นเหินอะไรมาให้เลยอ่ะดูดิ โอ้เนื้อมันเหนียวมากอ่ะมันไม่เหมือน
มันไม่เหมือนเต้าหู้ใช่ป่ะ
เต้าหู้เนื้อมันเหนียวมากดูดิ แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะพองแค่ไหนดีอะฮะ
เป็น แล้วว่ามันต้องหั่นเล็กกว่านั้นนะ
หรอมันจะพองมากเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันน่าจะพองอ่ะ เราว่าเราเห็นที่เขาถ่ายในคลิปอ่ะ
เนี่ย
เขาต้องหั่นเป็นเนี่ยสมมติจะหั่นนี้แล้วเธอต้องหั่นครึ่งอีกเป็นเต๋าเล็กๆอ่ะแล้วมันจะ
เล็กกว่านี้เหรอ
ใช่มันจะพองไง เนี่ยหั่นครึ่งเนี้ยหั่นครึ่งเนี้ยเนี่ยอันนี้ใช่ไหมแล้วหั่นครึ่งเนี้ย
จริงดิ อืม
แล้วว่ามันใหญ่เลยนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่กลิ่นมันก็เต้าหู้นะ กลิ่นแบบเต้าหู้กลิ่นเต้าหู้แหละ
ไม่มันแปลว่ามันคล้ายๆผสมพวกหมี่กึ่งอ่ะ
อ๋อเหรอ
นึกออกป่ะเออ
เวลากินวันนั้นที่ไปกินร้านเจ๊ไก่ก็แบบ มันก็ไม่มันเนื้อมันไม่เหมือนเต้าหู้ทั่วไปเนาะใช่ป่ะ
อืม ขนาดนี้แน่นะ
ไม่รู้ว่า
กลิ่นก็คล้ายๆหมี่กึ่งเหมือนกันนะ
เหรอ
อืม
ก็กินถั่วเหลืองถั่วเหลืองอะเนาะ
ก็เต้าหู้นั่นแหละหมี่กึ่งก็เป็นเต้าหู้นะ
แล้วเราทอดเอาไว้แล้วเขายังไม่มากันแล้วมันจะยุบมา
ไม่เป็นไร
<laughs> คือมันก็ต้องทำไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทันใช่ไหมมันหลายสิ่ง อันนี้จะทอดเลยเหรอ
ไหม้แล้วเนี่ยน้ำมันไหม้แล้วอ่ะ
เอาเวรกรรม <laughs> ควันเปิดดูดควันยังเปิดแบบแรงสุดเลยนะ
อืม โหไหม้แล้วอ่ะ
ทำไงอะ
เตรียมหนีเตรียมหนี
อะไรนะเตรียมหนี
เตรียมหนี
หนีทำไมอะ นี่ก็อยู่สกายเลยอะไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆ พองไหม
เดี๋ยวสิ
ทำไมมาติดกันเป็นก้อนเลยวะ ฮะ ว้าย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 
ใช่เป็นก้อนเลยอ่ะ
ว้ายไม่เห็นจะพองอย่างนั้นเลยอะคนละประเภทหรือเปล่าเนี่ย แต่ที่เราเห็นเขาทอดในหม้ออบลมร้อนนะ
หรอ เฮ้ยมันเริ่มพองคุณแม่ดูดิ
พองแล้วพองแล้วมันจะระเบิดเสร็จแล้วมั้ยเนี่ยกลัวกลัว
ระวัง
<laughs> ถ้าถ่ายแล้วมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าวิ่งหนีน้ำมันอยู่ เอาติดติดติด
เสียวเหมือนกันเนี่ยว่ามันจะดีด
ใช่กลัวมากเลยเนี่ยเลยยืนแอบหลังปลาแล้วยื่นมาจากกล้อง กลัวมาก มันพองมากอ่ะ
โอ้ยไม่เราไม่เคยกินเต้าหู้แบบนี้มาก่อนเลยนะดูดิเนี่ยพองกลมแล้วเห็นป่ะ
เปิดโลกไงเปิดโลก เฮ้ยกลมเลยบางอันนะ ดูดิ กลมเลย
แต่ถุงนึงมันเยอะกว่าที่คิดนะเห็นไหม
ฟูเป็นกระทะเลย
มันพองอ่ะ แล้วน้ำจิ้มเป็นไงฮะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มไปซื้อมาจากร้านเต้าหู้ทอดที่เราชอบอ่ะมันจะมีร้านเต้าหู้ทอดประจำที่เราชอบกินใช่ป่ะที่เขาอยู่ตรงโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นอ่ะแล้วเราก็ไปซื้อน้ำจิ้มเขามา แต่ว่าซื้อเต้าหู้เขาด้วยแหละหรือเต้าหู้เขาด้วย
สวัสดีค่ะ
นี่อ่ะเอาไมโครโฟนไป คืออันนี้คือเต้าหู
เออ้
ที่เหมือนร้านไก่เชียงเทาจำได้ป่ะ
เหมือนมากหน้าตาเหมือนมาก
เหมือนไหม แล้วแต่ได้นะเขาบอกว่าตาเหมือนมากร้อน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 ใช่ไหม
อ๋อ ไม่น่า อุ้ย
เฮ้ยกรอบเสียงกรอบชาเลยอะ
เออร้อนเหรอ
วันนั้นเราใช้มือฉีกแล้วข้างในมันจะเป็นโพรง ร้อน เพิ่งขึ้นจากเตาเมื่อกี้นี่เอง
แต่น้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มร้านประจำไงไหนดูดิเป็นโพรงป่ะ
อืม เหมือนเดี๋ยวนะ
เหมือนป่ะเนื้อเหมือนป่ะ
นุ้ยหนูว่ากรอบกว่า
กรอบกว่า
เหรอ
ใช่
เจ๋งกว่าเด็ดกว่า
เฮ้ยโอ้โหจริงอะ
แต่ร้อนกว่า
ก็เพิ่งขึ้นจากเตาเมื่อกี้
อืม
อร่อยเลยเหรอ
อันนั้นมันจะมีความเหนียวเหนียวแบบ
ไหนๆนะชิมเขาชิมมาก
อร่อย
มันกรอบแล้วข้างในมันแฉะแต่อันนั้นคือมันนิ่มแล้วไม่มีอะไรแฉะเลย
ไม่แฉะหรอ ไม่แฉะนะแฉะหรอ
จริงเหรอคะแฉะนะ
เดี๋ยวให้ฉีกดูดิ วันนั้นฉีกแล้วเนื้อมันเนื้อคนละอย่างไม่ใช่แบบนี้
แต่ว่าอุ้ยแต่ว่าร้อนมาก
นี่ไงของเขา อ๋อมันแฉะนิดหน่อยอ่ะพี่
ใช่ไหมหนูบอกแล้วแฉะ
ของป้าไก่อ่ะข้างในมันจะเป็นโพรงอันนี้มันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนสปอนอ่ะ
มีเยื่อ
แต่ก็อร่อยคนละแบบ
ๆเหมือนขนมปังอะไรนะ
ปังเกลือ
บริออก
บอกว่าโอเคนะแบบ เขาเรียกว่ามันก็อร่อยคนละแบบ
อร่อยอร่อย หรือมันแบบมันกรอบเกินจนลืมความเป็นเต้าหู้เหมือนไข่เจียวอย่างเงี้ยเวลาปลาทอดมันจะกรอบจนแบบ
ของปลาใช่ไหม กรอบเกินไป
ไม่มีความเป็นไข่เจียว
คืออันนี้ทอดครั้งแรกเลยไม่รู้ว่าต้องทอดนานแค่ไหนอ่ะเราก็ทอดไปเรื่อยๆแล้วก็แบบพอยัง
อืม แต่อร่อยนะคะอร่อยอร่อย
อะไรอย่างเงี้ย ดูดิ ลองแบบ
กรอบมากกรอบมาก
กรอบมากติดปากอีกต่างหาก ดีนะมันไม่ฟุบไม่แฟบเลยตอนแรกว่ามันจะแฟบมากกว่านี้
ได้ค่ะ โอ้ยเสียงหายป่วย
นี่ไส้กรอกแดง
โอ้
ดำไปไหม
ดำ <laughs> ทำไมดำจังเลยอ่ะ
มันคืออะไรแคมุน
ไส้กรอกฟรายก็คือเขาหั่นไส้กรอกให้เป็นเหมือนเฟรนช์ฟรายแล้วก็ขายเลยแล้วเราก็มาทอดที่เซเว่นคาดว่ามันจะ
ว้า ว อันนี้คือไส้กรอกจริงๆเหรอคะ
ไส้กรอกแป้งไงไส้กรอกแดงรู้จักปะ
ไส้กรอกแป้ง <laughs> ใช่
อุ้ยมันขาดเลยอ่ะ
นี่มันเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะมันก็เข้า
เสียดายถ้ามีน้ำจิ้มแบบนี้นะน้ำจิ้มแดงๆอ่ะ
น้ำจิ้มลูกชิ้นอ่ะน้ำจิ้มลูกชิ้นอ่ะ
น้ำจิ้มแป้งๆแดงๆเป็นไงจิ๋วน่าชอบ
มันแป้งไปหมดเลย <laughs> เหมือนกรอบกรอบเกินจนไม่รู้สึก
มันไม่เหมือนไส้กรอกอะ
ไส้กรอกแดงก็เป็นอย่างนี้แหละ
รสชาติอะไรเลยอ่ะ เอาซอสมะเขือเทศดีกว่าไหมซอสมะเขือเทศไหม
เป็นไง
เอ่ม
มันครึ่งไปอ่ะ
<coughs> แป๊บนึงนะคะคือหนูไม่ได้รสชาติอะไรเลยอะ
มันไม่มันเป็นแป้งๆอย่างเดียวเลยอ่ะเหมือนแป้งทอดอ่ะ
มันไม่มีรสชาติอะไรเลยอะค่ะ
จริงดิ
ป้าลองชิมดูมันลองชิมดู
มันไม่รสชาติไส้กรอกเลยอ่ะ
ตอนไม่มีซ่อมอ่ะ
แต่กรอบกำลังโอเคนะกรอบดี
อ่ะนี่ไง กรอบดีแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นไส้กรอกไม่มีรสชาติไส้กรอกอะไรเลยเป็นแป้งล้วน
ใช่ใช่มันเหมือนจืดๆอะ
เหรอ
ๆต้องฝากจิ้มซอสไหมลองจิ้มซอสมะเขือเทศดู
หนูจิ้มอันเนี้ยมันต้องจิ้มนี้เหรอคะ
อืม
จิ้มจิ้ม
แปลกมาก
จิ้ม
มันไม่มีรสชาติไส้กรอกอ่ะ
มันไม่อร่อย เดี๋ยวหาซอสมะเขือเทศก่อน
อุ้ยจิ้มอันนี้อร่อยนะน้ำจิ้มหมูกระทะ
อืม
ต้องจิ้มน้ำจิ้มลูกชิ้นเนาะถึงจะอร่อยสุดเดี๋ยวหาก่อนมีเปล่า
เอาซอสมะเขือเทศได้คุณแม่
อ๋อรู้แล้ว จิ้มอันเนี้ยมันจะได้ feel ของหวานน้ำจิ้มอันนี้นี่คือของคาว อืม
จิ้มดูว่า นี่เขายังไม่มากันเลยนะพ่อแม่ลูกปาร์ตี้กันก่อนเลย อันนี้ซอสมะเขือเทศอะ
เออบอกไข่ยังไม่มาเลย
ยังไม่มีแขกมาสักคน อันนี้บ๊วยเจีย
ระวังกดแรงเนี่ย
<laughs> นี่คือ อุ้ยแต่อันนี้อร่อยนะ
เนาะ
ทำไมไม่เก็บไว้กินกับหมูกระทะคะ
ก็เนี่ยทอดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยว
เป็น appetizer ใช่ไหม
มันก็ไม่แบบว่าไม่กรอบสิคะ
เหรอมีอีกครึ่งนึง นี่ทอดมากินไปก่อน
อ่ะจิ้มซอสมะเขือเทศดูนะคะ ก็ไม่ค่อยดีจิ้มบ๊วยเจีย มันไม่ค่อย <laughs> อ่ะตอนนี้ก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่ปาร์ตี้ว่าจะมีใครมาบ้างอัปเดตชีวิตอะไรกันไม่ได้เจอกันมาพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
มาครบแกงใน
มาครบแก๊งเลยอ่ะ
ต้องครบแล้วแหละ
ต้องครบแก๊งแล้วล่ะ
บ๊ายบาย
ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
โอ้ dekjew จัดเต็มแบบวันนี้ โตโต